ตอนนี้เจ้าเมียแคทที่เคยบอกว่าท้องคลอดลูกแล้วนะครับ สวัสดีครับผมต่อง My Home My Zoo ครับ ก็หลังจากไม่ได้อัปเดตกันมาเกือบ2สัปดาห์นะ ตอนนี้ก็ไม่ใช่2สัปดาห์สิเกือบเดือน ตอนนี้เจ้าเมียแคทที่เคยบอกว่าท้องคลอดลูกแล้วนะครับ แล้วก็นอกจากเจ้าเมียแคทที่บอกว่าท้องคลอดลูกแล้ว ตอนนี้มี คุณแม่มือใหม่อีกคนแล้ว นี่ อยู่กรงนี้ครับ อยู่กรงนี้ จะได้ยินเสียงเด็กๆนะ คุณพ่อคุณแม่เขายังเฝ้าอยู่ในกรงอยู่ แต่ว่าสำหรับเจ้าเมียแคท ที่คลอดลูกมาแล้ว ตอนนั้นนะครับ วันนี้ก็ครบกำหนดที่จะแยกมาป้อนนมแล้ว ตอนนี้อายุประมาณ 24-25 วันแล้วครับ เป็นคอกนี้นะ นี่ให้ดู จะเป็นคุณแม่คอกนี้ เมื่อกี้ผมแอบเข้าไปเปิดฝาลังดูไว้นะครับ ก็เลยเปิดทิ้งไว้เลยจะได้เข้าไปหยิบง่ายๆ มาเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไป หยิบเจ้าตัวเล็กกันครับ นี่นะครับเป็น เด็กๆที่อายุ 25 วันแล้วครับ นี่ เดี๋ยวเราจะแยกไปป้อนนะ เพื่อความเชื่องนะ เพื่อให้เขานิสัยน่ารักติดคนครับ ตอนนี้ผมก็นี่ครับ หยิบใส่ตะกร้าเรียบร้อย มีทั้งหมด 3 ตัวนะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี นี่ ส่วนคุณแม่ผม จับครอบไว้ก่อนครับ จะได้ไม่มากวน เป็นตัวเมียล้วนเลยครับ รอบนี้ มาเดี๋ยวเราพากลับบ้านกัน แล้วก็นอกจากเมียแคทเมื่อกี้ครับ ตอนนี้ เข้าฤดู brood baby แบบเต็มตัวแล้ว เรามี brood baby คลอดลูกมาเต็มเลย มีแยกไปที่บ้านแล้วทั้งหมด 3 ตัวนะ แล้วก็มีคลอดใหม่อีกแล้วคลอดใหม่อีก 3 ตัวครับ จะมีกรง เบอร์ 15กรงเบอร์ 15 1 ตัว แล้วก็ กรงเบอร์ 18กรงเบอร์ 18 นี่อีก 2 ตัวเป็นเด็กแฝดแต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้เปิดให้เพื่อนๆดูนะ ก็ เพราะว่าเขายังเพิ่งคลอดตัวเล็กๆอยู่เลย เราก็ยังไม่รบกวนเขานะครับ จะรอให้เขาโตกว่านี้นิดนึงถึงจะแอบให้เพื่อนๆดู แต่รู้สึกว่ากรง 15 นี่จะแอบดูได้นะ มาเดี๋ยวเรามาแอบดูกันซะหน่อย เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ คือเรามาเปิดตอนกลางวันเนี่ยเป็นช่วงที่เขาหลับอยู่นะ บางทีเขาอาจเนี่ยจะตกใจจะคาบลูกอะไรอย่างเงี้ยได้ ไม่เป็นไร เราก็แอบดูแป๊บเดียวครับ แล้วก็ปิดคืนไปครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นการพามา อัปเดตฟาร์มเบาๆนะว่า มีลูกสัตว์แล้ว แล้วก็กำลังจะแยกไปป้อนเตรียม ฝึกเชื่อง ฝึกกิน แล้วก็ส่งต่อลูกค้าครับ ก็สำหรับใครที่สนใจสัตว์ Exotic น่ารักน่ารักแบบนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook My Home My Zoo หรือว่า Line @MyHomeMyZoo ครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับ ขอบคุณครับ